เองลูกไม่ดิ้นอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยต้องไปหาหมอเนี่ยเอิญไม่ดิ้นมาตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม
ตั้งแต่เมื่อวานตอนเที่ยง
โอ้โห เฮ้ยไม่ได้นะเอิญไปไปหาหมอดีกว่าเปลี่ยนชุดก่อนไป เฮ้ย
ตอนนี้น้องไดเม่สรุปแล้วคือยังไม่ดิ้นเลยต้องเข้ามาหาหมอด่วนเลยค่ะทุกคน
เอา อุ้ย
คือเราลองทุกวิถีทางแล้วเนาะตัวเองก็ยังไม่ดิ้น
เออ โอ้ยขอให้ลูกปลอดภัยเด้อ อืมสู้ๆกันแม่โอ้โห ไดเม่เอ้ยลูกไดเม่ไดเม่น้อยไดเม่น้อยอืมตื่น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 
เนี่ย
อ๋อเออ ปิดแล้ว
จริงเหรอ
โอ้ เออ เออจริงจังติดแล้วเหรอ
อ้าว เขาปิดสองทุ่ม
อ๋อปิดสองทุ่มเหรอ
อ้าวเขาไม่มีเวลาปิดเปิดเหรอ
เพิ่งรู้ ตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่มแล้วเนี่ยสามทุ่มกว่า
สามทุ่ม
สี่ทุ่ม เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่กระตุกกระติกเลยเหรอ
ปกติมันตึกตึกนิกิริอืม ปกติน้องก็น่าจะเห็นที่พี่เอิญจับตอนนี้กำลังจะขับรถไปโรงพยาบาลในเมือง เนี่ย ตอนนี้เราก็พยายามที่จะเอาไฟส่องน้องนะ ก็ไม่ขึ้นอ่ะไม่มีปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้น
สู้ๆนะคุณแม่ โอ้คุณแม่โอ้ยน่าสงสารสุดๆ ตอนนี้เอิญก็กำลังไปตรวจนะครับทุกคนนี่ ให้กำลังใจ ใช่ไหมน้องต้องรอดต้องดิ้น
ห้าทุ่มสิบสามแล้วทุกคน
<laughs> ขอให้ปลอดภัยเด้อหมอว่าไง
หมอบอกปลอดภัยดี
ปลอดภัยอยู่ใช่ไหม ลูก แต่ปลอดภัยแล้วเนาะ
ปลอดภัย ออกจากห้องตรวจเรียบร้อยแล้วปลอดภัยแต่น้องน่าจะเพลียเหนื่อยแหละแต่ก็ยังขยับ
เนาะ
อย่างเงี้ยแต่ขยับเบามากคุณหมอก็บอกว่าน้องปกติดี แต่แค่ให้เอิญน่ะกินข้าวให้ไวให้ตรงเวลาแล้วก็นอนให้ไว
ดังนั้นก็ต้องทำตามหมอนะโอเคไหม ไปไปนอนแล้วนะตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
คุณพ่อเป็นไงบ้าง
เครียดเลย
ตอนคุณพ่ออยู่ข้างหน้าคุณพ่อรู้สึกยังไงขอถามหน่อย
ก็เครียดอ่ะกลัวลูกเป็นไร
อืม น้องปลอดภัยแล้ว